ในปีสองห้าสองเก้า หนึ่ง เด็กหนุ่มที่มีความมุ่งมั่น นั่งรถจากกวานพะเยาเข้ามาเรียนในกทม แต่ด้วยที่ว่าครอบครัวของหนึ่งนั้น ไม่ได้มีทรัพย์สินมากมาย พอที่จะส่งเสียให้หนุ่มได้ทุกๆเดือน จำเป็นที่หนุ่มนั้นจะต้องประหยัดและหางานทำไปด้วยในระหว่างเรียน หนึ่ง เข้ามาสมัครเรียนที่มหาลัยรามคำแหง และได้หาห้องเช่าพักราคาถูก ซึ่งอยู่ในละแวกเดียวกันนั้น ห้องพักที่เช่านั้นเป็นห้องเล็กๆเรียงติดกัน ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมที่ใช้ร่วมกัน ภายในห้องแคบๆมีพื้นที่เพียงพอที่จะให้นอนและนั่งอ่านหนังสือได้เท่านั้น วันแรกที่หนึ่งมาถึง หนึ่งก็ได้เดินสำรวจไปรอบๆบริเวณแถวที่พัก และรอบๆรั้วของมหาลัย เพื่อที่จะทำความคุ้นเคย และจะได้รู้ทิศทางในการเดินทาง เวลาใกล้ค่ำ หนึ่งเดินมาเรื่อยๆจนถึงห้องพัก ด้วยความเพลียทำให้หนึ่งนั่งหลับอยู่บนเตียง นาย นายชื่ออะไร เราชื่อเก่งนะ เราชื่อหนึ่ง หนึ่งตอบกลับไปในขณะที่ได้ยินเสียงคำถามนั้นดังขึ้นข้างๆหู เหมือนมีกลไกอัตโนมัติ ร่างกายของหนึ่งสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที เสียงใครวะ หนึ่งนั่งหันซ้ายหันขวา ภายในห้องที่ไม่กว้าง ประตูปิดสนิทอยู่ มีก็แต่เพียงหน้าต่างที่เปิดออกกว้างเพื่อรับลม หนึ่งนั่งเหงื่อออกท่วมตัวอยู่คนเดียวภายในห้อง อะไรกันวะ เสียงนี่มันมาจากไหน หนึ่งนั่งอยู่สักพักหนึ่ง นั่งมองซ้ายมองขวา มองนาฬิกา เอ้า นี่มันจะเที่ยงคืนแล้วนี่นา ลงไปอาบน้ำดีกว่า จังหวะที่หนึ่งกำลังออกจากห้องแล้วปิดประตู หนึ่งรู้สึกว่าเหมือนมีแรงดึงประตูในจังหวะที่ปิด แต่ในใจก็คิดว่า อาจจะเป็นจังหวะที่ลมดูดประตูไว้ก็เป็นได้ หลังจากปิดประตูห้องเสร็จหนึ่งก็ลงไปอาบน้ำ อาบเสร็จก็ขึ้นมาเข้าห้องตามปกติ แต่งเนื้อแต่งตัวเตรียมตัวที่จะเข้านอน แสงสว่างจากภายในห้องสลัวสลัว หนึ่งล้มตัวลงนอนและกำลังจะเคลิ้มหลับ ก็แววได้ยินเสียง ตึก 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 เสียงเดินลงส้นเท้าเดินวนไปวนมาอยู่ภายในห้อง ดังจนกระทั่งเสียงนั้นมาหยุดอยู่ที่ตรงหัวนอนของหนึ่ง หนึ่งซึ่งนอนฟังเสียงอยู่สักพัก ก็พยายามลืมตาขึ้นมาดู แต่ก็กลับที่จะลืมตาขึ้นมาไม่ได้ เสียงลมหายใจดังเบาๆ อยู่ข้างหูของหนึ่ง หนึ่งรู้ได้ทันทีว่า สิ่งที่ได้ยินนั้น จะต้องเป็นวิญญาณอย่างแน่นอน อาการของหนึ่งไม่ต่างจากการถูกผีอำ เพราะขยับไม่ได้ จะลืมตาขึ้นมาดูก็ดูไม่ได้ จนกระทั่งหนึ่งหลับไปในที่สุด เวลาผ่านไปจนกระทั่งเช้า หนึ่งรีบแต่งตัวไปที่วัดที่อยู่ใกล้ๆที่พัก ไปทำบุญใส่บาตร ทำสังฆทานและอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณที่อยู่ภายในห้องนั้น หนึ่งนำเรื่องที่เจอไปคุยกับเจ้าของห้องเช่า ก็ทำให้รู้ว่า ห้องเช่าที่เขานอนนั้น เคยมีนักศึกษาตายจากอาการหัวใจวาย และมักจะมีคนเห็นเดินไปเดินมาและเดินเข้าออกจากห้องนี้บ่อยๆ ก็ทำให้รู้ว่าตลอดเวลาที่หนึ่งพักอยู่ในห้องนี้นั้น หนึ่งไม่ได้อยู่เพียงคนเดียวลำพัง แต่กลับมีเพื่อนมาอยู่ร่วมห้องด้วย โดยที่เขาไม่รู้ตัวมาก่อนเลย รถยนต์มือสอง หมูเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง เขาทำงานมาได้ สามสี่ ปีแล้ว จากบ้านไปถึงที่ทำงาน หมูจะต้องนั่งรถเมล์ถึงสี่ต่อ กว่าจะถึงที่ทำงานก็ใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างมาก ตอนนี้หมูก็เก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งแล้ว พอที่จะออกรถมือสองได้โดยไม่ต้องผ่อน หมูตระเวนดูรถตามเต็นท์รถต่างๆ เพื่อให้ได้รถในรุ่นที่ต้องการ และอยู่ในวงเงินที่เขาพอจะจ่ายได้ Honda City เป็นรถที่เขาตั้งใจที่จะซื้อไว้ใช้งาน แต่ราคาก็ยังคงจะเกินจากงบที่มีอยู่บ้างเล็กน้อย หมูก็ตระเวนดูไปเรื่อยๆตามเต็นท์รถต่างๆ จนกระทั่งมาถึงเต็นท์รถแห่งหนึ่ง มีรุ่นที่หมูต้องการ แต่ราคาสูงไปเล็กน้อย หมูจึงเจรจาต่อรองกับทางเต็นท์ ซึ่งทางเต็นท์ก็ยินดีที่จะลดราคาให้กับหมู Honda City คันสีขาว สภาพเครื่องยนต์และเบาะนั่งภายในที่ยังคงดีอยู่ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซ่อมแซมหรือเปลี่ยนแปลงอะไร วันนั้น หมูก็ได้ซื้อรถ Honda City ตามที่ต้องการ หมูขับรถมาจอดไว้หน้าบ้าน ตอนนั้นซึ่งเป็นหัวค่ำแล้ว แต่ก็ยังพอมีคนเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ ทุกคนที่เดินผ่านมาเป็นจะต้องหันมามองในรถของหมูกันทุกคน หมูที่อยู่ในบ้านได้เห็นก็นึกยิ้มอยู่ในใจว่า รถที่เขาซื้อมานี่ช่างเตะตาชาวบ้านดีจริงๆ เช้าวันต่อมา หมูเตรียมตัวที่จะออกไปทำงาน เพื่อนบ้านใกล้ๆกันกำลังออกไปทำงานเช่นกัน ก็ทักกับหมูขึ้นมา คุณหมู ได้รถใหม่แล้ว พาแฟนไปเที่ยวไหนมากันล่ะ อ๋อครับ ผมยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ ได้รถมาก็ขับมาจอดหน้าบ้านนี่แหละ หมูตอบกลับไปอย่างงงๆ และขับรถออกมาทำงาน ขับมาจนกระทั่งเลี้ยวเข้าบริษัท ยามที่ยืนอยู่เป็นประจำในตอนเช้า ก็โบกรถให้กับหมู แล้วก็ยิ้มแปลกๆ เวลาผ่านไปจนกระทั่งเลิกงาน หมูเดินมาที่จอดรถ ยามที่เฝ้าอยู่ก็เดินมาทักทายกับหมู คุณหมูครับ ออกรถมานี่ สาวนั่งมาด้วยตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ แหมน่าอิจฉาจริงๆ สาวที่ไหนกันล่ะครับพี่ ผมขับรถมาคนเดียว คนเดียวที่ไหนกันล่ะครับ เมื่อเช้าผมเห็นมีสาวนั่งมาด้วยคนนึง นั่งอยู่ข้างๆคุณหมูน่ะ หน้าตาสะสวยเลยทีเดียว หมูก็เริ่มเอะใจ เพราะเมื่อเช้าก็มีคนแถวบ้านพูดถึง ในคืนนี้ หมูต้องไปงานเลี้ยงรุ่นกับเพื่อนสมัยมัธยม กว่าที่จะขับรถไปถึงที่ร้านก็ค่ำพอดี เพื่อนๆที่มารวมตัวกันอยู่ที่ร้านแล้ว ก็นั่งกินกันอย่างเฮฮาตามประสา เพื่อนคนหนึ่งเดินมาทักกับหมู เฮ้ยหมู ทำไมเอ็งไม่พาแฟนเข้ามานั่งด้วยวะ ปล่อยให้นั่งรออยู่รถคนเดียว ไอ้บ้า ข้ามาคนเดียว หมูบอกกับเพื่อน พร้อมกับหันมาที่รถของเขา สิ่งที่เขาเห็นทำให้ต้องตกใจ เมื่อเห็นผู้หญิงผิวขาว ผมยาว นั่งอยู่ในรถ และหันมามองเขาด้วยสายตาที่ไร้ชีวิตชีวา หมูขยี้ตาแล้วมองไปอีกรอบ ปรากฏว่าหญิงสาวนั้นได้หายไปแล้ว เพื่อนคนที่ทักหมูยืนนิ่งหน้าซีด ไอ้หมู รถเอ็งไปชนคนมาหรือเปล่าวะ ข้าไม่รู้ว่ะ ข้าเพิ่งถอยรถออกมาได้แค่สองวันเอง แต่มันก็เป็นรถมือสองว่ะ ข้าไม่ได้รู้ประวัติด้วย ถ้าอย่างนั้นเองรีบไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลซะนะ หมูขับรถกลับบ้านด้วยความหวาดระแวงตลอดเวลา เช้าวันต่อมา หมูก็ลางาน แล้วขับรถไปหาพระอาจารย์ที่รู้จัก พอไปถึงที่วัด พระอาจารย์นั่งอยู่ที่กุฏิ หมูจึงได้เล่าเรื่องให้พระอาจารย์ฟัง พระอาจารย์ได้ฟังแล้วก็เดินมาที่รถของหมู ยืนอยู่สักพัก แล้วก็บอกกับหมูว่า โยมที่อยู่ในรถนะ เขาไม่มีพิษภัยอะไรหรอก เขารอส่วนบุญส่วนกุศลเพื่อที่จะไปเกิดใหม่ก็เท่านั้น คอยทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาทุกวันพระก็แล้วกัน ไม่นานเขาก็ไปอยู่ในภพภูมิของเขาแล้ว ไม่ต้องกลัวและไม่ต้องคิดอะไรมาก ได้ครับพระอาจารย์ และผมจะไม่มีอันตรายใช่ไหม ไม่มีหรอกโยม หลังจากนั้นหมูก็ไม่เคยเจอหญิงคนนั้นอีกเลย และก็ได้ทำตามที่พระอาจารย์บอกอย่างสม่ำเสมอ โดยการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ตลอดทุกวันพระ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ตามต่อ ขอบคุณที่บอกต่อ ขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ